สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาแต่งหน้ากันนะคะ เรามาแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าเราก็มาบำรุงหน้ากันก่อนนะคะ ด้วยชุดบำรุงหน้านะคะ อันนี้นะคะพี่ตุ๊กตาก็จะใช้ชุดบำรุงหน้าชุดนี้นะคะ ก่อนการแต่งหน้านะคะ อันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ ก็คือชุดบำรุงหน้า4ตัวนี้นะคะ จะมี เซรั่มแล้วก็ครีมบำรุงฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ แล้วก็มี ครีมกันแดดนะคะ ผสมไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็เป็นครีมกันแดดกันน้ำบำรุงด้วยนะคะ คุมมันกันเหงื่อแล้วก็กันแดด ทั้ง คือครบ นะคะ ก็นี้เราก็จะเริ่มจากเซรั่มก่อนนะคะ เราก็มาลงเซรั่มก่อนการแต่งหน้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็ จะลงเซรั่มก่อนนะคะ พี่ตุ๊กตาใช้มาสักระยะแล้วค่ะ หน้าก็ดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าละเอียดเนียนนุ่มนะคะ เราทาไปแล้วก็คลึงไปนะคะ นวดหน้าไปด้วยนะคะ นวดกระตุ้นการหมุนไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ ทำให้หน้ากระชับกล้ามเนื้อกระชับนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วก็ ตัวที่สองนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวบำรุงทำให้ หน้าฉ่ำวาวนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้หน้าอุ้มน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ บำรุงนะคะ ทำให้หน้าเราอุ้มน้ำฉ่ำวาวนะคะ เป็น ฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ ให้หน้าอ่อนวัย เนื้อครีมจะซึมง่ายมากนะคะ อันนี้ซึมไปตั้งนานแล้วนะคะ แต่พี่ตุ๊กตาอยากจะนวดนะคะ นวดให้ ประสิทธิภาพในการทำงานของครีมได้มากขึ้นนะคะ ผิวหน้าเราจะเต่งตึง พี่ตุ๊กตาไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนะคะ อันนี้หน้าสดนะคะ หน้าสด หน้าเราเรียวๆเลยนะคะ หน้าสดนะคะ อันนี้ แล้วก็พอตัวนี้เสร็จก็ตัวนี้นะคะ ผสมไข่ปลาคาเวียร์เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ แทนรองพื้นได้นะคะ แต่ว่าคุมมันกันเหงื่อ ตัวนี้คุมมันกันเหงื่อนะคะ BB นะคะ BB เป็น BB นะคะ ทุกตัวจะเป็นมีครีมบำรุงอยู่ในตัวหมดนะคะ พี่ตุ๊กตาจะเน้นเรื่องบำรุงนะคะ เพื่อนๆสนใจติดต่อสอบถามมาตาม ลิงก์ไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะคะ พี่ตุ๊กตายินดีนะคะ สินค้าที่พี่ตุ๊กตาใช้มีจำหน่ายทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะสกินแคร์บำรุงผิวหน้า พี่ตุ๊กตาว่าจะเอาผิวกายมาเพิ่มยังไม่ได้เอามาลง เดี๋ยวพี่งวดหน้าพี่ตุ๊กตาจะลงผิวกายแล้วก็มา ใช้ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ ให้เพื่อนชมนะคะ เนี่ยพี่ตุ๊กตาใช้ระยะทางหน้าดีก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ผิวหน้ากระจ่างใสค่ะ ไร้สิวฝ้านะคะ ริ้วรอยไม่มีนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวที่4นะคะ ก็คือตัวนี้จะกันน้ำด้วยนะคะ เวลาแต่งหน้าแล้วอะไรแล้ว เวลาแต่งหน้าแล้ว เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะฉีดน้ำให้ดูนะคะ อันนี้ เนื้อเป็นใยไหมเลยนะคะ คุมมันกันเหงื่อกันแดดกันน้ำ ตัวนี้จะกันน้ำนะคะ ทาแป้งแล้วก็จะติดทน ถ้าเราไม่ทาก็ได้นะคะ อย่างนี้สามารถแต่งหน้าไปได้เลย ถ้าคนไม่ชอบแต่งทาแป้งนะคะ เป็นวัยรุ่นไม่ชอบทาแป้ง 30 40 50 บวกขึ้น ใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ดีเลยค่ะ 50 บวกก็ใช้ได้ค่ะ ให้ได้ผลรับรอง 100% 30 40 35 40 บวก 50 บวก รับรองคุณภาพค่ะ นี่น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือแล้วเราก็ทาแป้งนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ทาแป้งตามปกตินะคะ แล้ว พี่ตุ๊กตาหัก แป้งพี่ตุ๊กตาก็มีจำหน่ายนะคะในร้าน มาแต่งหน้ากันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆชมนะคะ แต่งหน้านะคะ จะได้ไปแต่งหน้ากันได้นะคะ ก็ตบแป้งลงไปนะคะ เขียนคิ้วนะคะ ปัดแก้มสักหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ หน้าเราจะวาวนะคะ พี่ตุ๊กตายังไม่ได้เขียนคิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวเขียนคิ้วให้ดู อันนี้ทาแก้มไปก่อน ให้เพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ ก็ใช้ดินสอลากหางหน่อยนะคะ ให้หางคมหน่อยนะคะ หางจะเข้มหน่อย ก็ใช้สีดำลากหางนะคะ หัวก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ก็คิ้วก็จะคมนะคะ อันนี้คือของฝากเพื่อนๆค่ะ พี่ตุ๊กตาให้ดูนะคะว่า พี่ตุ๊กตาแต่งก่อนแต่งหน้าพี่ตุ๊กตาก็ บำรุงนะคะ บำรุงผิวหน้าแล้วก็ ตอนกลางคืนก่อนนอนก็บำรุงนะคะ แล้วก็พอแต่งหน้านะ จะแต่งหน้าให้ชมนะคะ ว่าหน้าเรา พอหน้าเราเนียนนุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนียนแล้วนะคะ ผิวหน้าเราละเอียดเนียนแล้วแต่งง่ายค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะแป้งก็ใช้แป้งที่ร้านพี่ตุ๊กตาก็จับหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะฉีดน้ำให้ดูนะคะ กันน้ำด้วย เพราะว่าชุดบำรุงที่ มีตัวกันแดดกันน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ทำให้หน้าบำรุงผิวหน้าด้วย แล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเหงื่อหรืออะไรก็ตาม เราสามารถแต่งหน้าแล้วไปได้ทั้งวันนะคะ ก็ โดนน้ำโดนเหงื่ออะไรไม่เป็นไรนะคะ ใช้กระดาษซับก็ยังอยู่นะคะ ยังสวยอยู่นะคะ ไม่ไหลไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ ก็อันนี้นะคะ พี่ตุ๊กตา ก็ มันสุดยอดจริงๆนะ พี่ตุ๊กตาก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็ มาสอนวิธีการแต่งหน้าให้กับเพื่อนๆค่ะ อยู่บ้านหรือว่าออกตลาดอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ เบสิกเบสิกนะคะ แบบไม่มากค่ะ ไม่เวอร์ค่ะ ดูดี เรียบหรูดูดีค่ะ แบบเรียบหรูนะคะ พี่ตุ๊กตาไม่ได้สอน ไม่ได้ใส่ขนตานะคะ ก็ เดี๋ยววันไหนถ้าอยากใส่ขนตาอะไรพี่ตุ๊กตาจะมา สอนอีกที แต่อันนี้ก็คือในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ ที่พี่ตุ๊กตาทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็จะแต่งแค่นี้นะคะ ไม่ได้แต่งเยอะ ก็เท่าที่จะทำให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งหน้าแล้วก็อยากได้ สินค้าคุณภาพราคาย่อมเยานะคะ ที่พี่ตุ๊กตาใช้อยู่นะคะ ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ พี่ตุ๊กตายินดีนะคะ ก็ทารองพื้นไปนะคะ รองพื้นตานะคะ ให้สีก็สีประมาณว่าขนาดนี้นะคะ ที่พี่ตุ๊กตานี่ประมาณนี้นะคะ ก็ลงสีให้มันสีแบบสีให้มันโทนให้มันเป็น สีเดียวกันก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยลงสีเพิ่มนะคะ แล้วก็ลงสีชมพูนะคะ อันนี้นะคะ ลงสีชมพู ลงสีชมพูอ่อนๆนะคะ ลงสีชมพูอ่อนๆ นี้นะคะ ลงสีชมพูอ่อนๆ ลงสีชมพูอ่อน แล้วก็ มาลงสี สีตรงนี้สีอ่อน สีขาวออกขาวหน่อยค่ะ ตัดนะคะ ตัดหางคิ้วนะคะ แล้วหัวคิ้วก็ จะเอาแบบเข้มหน่อยนะคะ เข้ม ตรงนี้นะคะ ตรงหัวตานะคะ หัวตาก็เข้มนิดนึงนะคะ น้ำตาลเข้มนิดนึงนะคะ แต่ไม่เข้มมากนะคะ ให้ ไลท์นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ เน้นขอบ ตาให้มันเป็นรูปตานะคะ ก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่สีนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เอา หางตาเอาก็ให้มันเข้มนิดนึงเข้มกว่า ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ให้เข้มกว่านิดนึงนะคะ ไลท์นะคะ มันจะได้เด่นตาจะได้คมนะคะ ตาพี่ตุ๊กตาก็สองชั้นอยู่แล้ว แต่บางคนตาชั้นเดียวเราก็ต้อง ถ้าตาชั้นเดียวเราต้องเน้นหน่อยนะคะ ต้องเน้นตรงนี้นะคะ ตรง เบ้าตานะคะ แต่อันนี้พี่ตุ๊กตาก็ตาสองชั้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ไม่ได้ทำอะไรมากประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้เราก็มา ปัดให้ ที่มันร่วงลงมาหน่อย ปัดหน่อยนะคะ ทาคอลงมาด้วยนะคะ มันก็ไลท์ ดั้งนิดนึง เขียนขอบตานะคะ พี่ตุ๊กตาใช้ดินสอสีดำนะคะ แต่ดินสอของพี่ตุ๊กตาเนื้อดีนะคะ ก็ พอดินสอเนื้อดีมันก็จะทำให้ เราเขียนง่ายนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อไม่ได้แข็ง แต่ไม่ได้นิ่มมากนะคะ ก็ ให้เขียนขอบตานะคะ ใช้สีดำ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์ เขียนขอบตานะคะ เขียนขอบตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ พอเขียนขอบตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดมัสคาร่านะคะ ปัดมัสคาร่า ปัดมัสคาร่าก็ปัดลงก่อนนะคะ ปัดลงก่อน ก็ อันนี้ขนตาจริงๆนะคะ จริงๆขนตาเราเนี่ย ปัดลงแล้วปัดขึ้นก็งอนแล้วนะคะ ก็งอนธรรมชาตินะคะ ไม่ได้งอนแบบหน้าไม่ได้งอนแบบเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็เน้นธรรมชาตินะคะ เป็นขนตาเราจริงๆนะคะ ก็มัสคาร่าก็เป็นแบบชนิดที่แบบเหมือน ต่อขนตาเราได้นิดนึงอะค่ะ ต้องใช้อย่างที่ ปัดแล้วขนตาเราจะยาวนะคะ ยาวขึ้นไปนะคะ ปัดลงแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ปัดลงให้ขนตาเรียงก่อนนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นก็จะงอนนะคะ วิธีปัดขนตานะคะ ก็แต่งให้เพื่อนๆชมนะคะ ให้เพื่อนๆ อย่างที่สัญญานะคะ ที่พี่ตุ๊กตาบอกจะแต่งหน้าให้ชมนะคะ ก็ เพื่อนๆจะได้ไปแต่งหน้ากันได้นะคะ ก็เป็นของฝากจากพี่ตุ๊กตานะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ทาลิปนะคะ จริงๆทาลิปพี่ตุ๊กตาก็จะทาเดี๋ยวทาปาก ทาลิปเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง พี่ตุ๊กตาก็จะวาดขอบก่อนนะคะ ขอบปากอย่างนี้นะคะ ลืมบอกเพื่อนๆนะคะ อุปกรณ์ในการแต่งหน้านะคะ ในร้านก็มีจำหน่ายนะคะ ลิป ทาลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีของที่มันมากับ ตัวมันก็ ใช้ให้ดี พอเขียนขอบปากแล้วนะคะ พอเขียนขอบปากแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะทาลิปได้นะคะ ทาอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องป้าย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆว่าสวยหรือยังคะ เนี่ยแค่นี้นะคะก็ดูดีแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตากำลังจะบอกว่าถ้าหน้าเราดีนะคะ เราต้องสวยจากข้างในค่ะ หน้าผิวหน้า ถ้าผิวหน้าเราดีนะคะ เห็นไหมพี่ตุ๊กตาอายุเยอะแล้วนะคะ แต่พี่ตุ๊กตาหน้าผิวหน้าพี่ตุ๊กตาเห็นป่ะว่าดีขึ้นนะคะ ผิวไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ อันนี้พี่ตุ๊กตา ที่บำรุงให้ดูก่อนแล้วก็มาแต่งหน้า เพราะว่าตอนคืนพี่ตุ๊กตาก็จะใช้2ตัวนะคะ พี่ตุ๊กตาให้ดูอีกทีนึงเนี่ยใน4ตัวนี้นะคะตอนกลางคืนพี่ตุ๊กตาจะใช้2ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เอ้ย ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ 2ตัว ถ้าตอนกลางวันก่อนแต่งหน้าพี่ใช้4ตัวเลย ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วย ใช้ทั้ง4ตัวเลยนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า สินค้าใช้ดีจริงๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามพี่ตุ๊กตาได้ราคาย่อมเยานะคะ วันนี้แล้วพี่ตุ๊กตาก็จะมาแต่งหน้า ให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆก็จะมาทำให้ดูนะคะ จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาต้องลาไปก่อนนะคะ อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะคะ ไม่มี no app นะคะ no app ไม่มีแอปนะคะ รับรองได้นะคะ พี่ตุ๊กตาจะให้เห็นพัฒนาการกับหน้าพี่ตุ๊กตานะคะ แล้วก็พี่ตุ๊กตาใช้ดีแล้วจึงบอกต่อนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ ยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ คลิป YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีมาฝาก บ๊ายบายค่ะ